เจ็ดจุดเจ็ด
เจ็ดจุดเจ็ดจุดเจ็ดคูณยี่สิบห้าร้อยเก้าสาม ร้อยเก้าสองจุดห้าร้อยเก้าสาม
เจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดแปด อืม คูณยี่สิบห้า
หกจุดแปด
หกจุดแปด
หกจุดหก
หกจุดหก ร้อยหกห้า
เจ็ดจุดศูนย์
เจ็ดจุดศูนย์ จุดศูนย์คูณยี่สิบห้า ร้อยเจ็ดห้า
หกจุดสี่
จุดสี่คูณยี่สิบห้า ร้อยหกสิบ ตัวที่
ห้าจุดสอง
ตัวที่เจ็ดใช่ไหม
ใช่
ห้าจุดสองคูณยี่สิบห้าร้อยสามสิบ บัญชีหนูครับวันนี้ส่ง ส่งสี่โล นี่ครับ ขี้ผึ้ง KAMSANYA จะใช้ขี้ผึ้งถอนขนหนูนะครับเพราะว่า มันสะอาดดีหนังมันสะอาด หนัง หนังกำพร้าหรือว่าขนเล็กขนแซมเล็กๆที่กำลังจะเกิดใหม่มันก็หลุดออกหมด เราจะรีวิวให้ดูนะครับ นี่ครับขี้ผึ้ง ผมสั่งมาหนึ่งกิโลร้อยกว่าบาท จะจะถอนหมดหรือเปล่าไม่รู้ห้าโลนี้ ว่าจริงๆถ้าถ้าหั่นมันจะดีมากนะ หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆมันจะละลายง่าย ต้มเลยนะครับไม่ต้องผสมน้ำ ต้มไปเรื่อยๆนะครับต้มจนกว่าขี้ผึ้งละลาย
สามขวด
ต้มขี้ผึ้งให้ละลายเลยนะครับ ต้มให้ละลายให้หมดแล้วก็ ยกพักไว้สัก หนึ่งนาที ค่อยจุ่มหนูลงไปนะครับเพราะว่า หนูมันจะลอกถ้ามันร้อนไป หนังหนูจะไม่ เทเทดูเนี่ย
อันนั้นเรียนสะสมบ้างเนี่ยโรงงานเขาขนมาก็ออกมาแล้วเนี่ย แบงค์พัน แบงค์ร้อยเหมือนแบงค์พัน โอ้ยเห็นแต่เนี่ยแปลก
หนึ่งฟองใช่ไหม สาม ขาวจั๊วะ ขาวบรุษ
เอาอยู่
ขาวอยู่
เออ
ข่าวคนหน้าไอ้รถอะ
นี่ไม่โดนว่ะเดี๋ยว นั่นเอา นี่ตัวที่สอง หักหางแล้วนะ หนูตัวใหญ่ผูเทนยากว่ะ
ตัวใหญ่เกินฟาร์ม KAMSANYA ตัวใหญ่มาก โอ้
ใหญ่ครับ ยาก
แต่ว่าล้าง
<laughs> นึกว่าแมว
ทรมานเออ
นึกว่าแมวอ่ะ โอ้
แต่ว่าล้างลอกลอก
ใหญ่จัด เลี้ยงดีมากอะ
จบงานนี้เสาขายแล้ว ขาเนี่ย
<laughs>
มันบ่ไหล มันก็เลย
ชุดละพันมีมันมีกี่ตัวนะพี่ชุดละพันอ่ะ
บ่หลุดออก ชุดละพัน ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสองตัวครับ
อันนี้ชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมที่ส่งใช่ไหม
ชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับถ้าถ้าถ้าใครเงินน้อยก็ซื้อเป็นตัวไปก็ได้เดือนหนึ่งอ่ะตัวละสองร้อย หนูเดือนหนึ่ง สี่ขีดสามสี่ขีดตัวละสองร้อยครับ รถจากขาวบ่
บอก
ไอ้ที่ต้มแล้วก็จุ่ม
ว่าบอก แบบนี้แบบนี้แล้ว
โอ้หนูใหญ่ตัวใหญ่โหเห็ดยาก
เนาะใหญ่จัด
ใหญ่จัด
ต้องตัวแบบอ่าหน่อยๆตัว บอก
ใครจะจองก็รีบโอนเงินนะครับช้าหมดนะตัวใหญ่อ่ะใครจะกินตัวใหญ่รีบจอง พอโอนเงิน ก็ได้ค่าขนม
ใครจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ติดต่อมา
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีของก็เดี๋ยวเตรียมไว้ให้เนาะ
ถ้าถ้าเงินมามีของแน่นอน ใครจะไปทั้งบ่อปูนก็ได้ครับบ่อปูนก็ขาย บ่อปูนขายบ่อละร้อย อืม เอาจั่ว กิโลหนึ่งถ้าเป็นหนูตัวใหญ่ไซส์นี้นะครับจะใช้ได้ประมาณจะใช้ได้สี่ตัว หนูตัวไซส์ไซส์แปดขีดเจ็ดขีดแปดขีด ที่ครึ่งกิโลหนึ่งจะใช้ใช้ได้สี่ตัว ใช้เสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปต้มแล้วก็กรองเอาเอา กรองเอาขนหนูออกแล้วก็มาทำซ้ำได้